ใหญ่ คน <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยสองตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเก็บ ได้เคิ่งถังครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆ วันนี้ออกมาตกปลาครับ ฝนตกแต่เช้าครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่ง 8 โมงนิดๆ ครับผม ขุนเซียนหนึ่ง <laughs> ฝนตกครับผมเนี่ย ยังบ่ทันได้ปลาพอโตอยู่ครับ เจอพายุฝนก่อนครับผม ครับ เดี๋ยวไปดู ไปเบิ่งปลาบืนครับผม หลังจากฝนหยุดตกไปแล้วปลาหมอขึ้นครับ กับบริการ นู่นครับ กระดึบกระดึบอยู่นู่น เดี๋ยวมาดูเขาจับได้เยอะไหม นี่ครับ ขึ้นจากหนองนี้ครับผม นู่นครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับผม มันได้หลายบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับ นี่ครับผม ได้เคิ่งถังครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆ หมอไทยครับ นี่ ขึ้นหลังฝนตก <laughs> ตัวเบ้อเร่อ นี่ครับผม ตัวหนึ่ง นี่ครับทุกคน ตัวใหญ่มาก โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ มาเอา มาเอาเร็ว นี่ครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้ เงียบๆ แล้วมันก็จะขึ้นมาครับผม เนี่ย ขึ้นมาวางไข่ ต้องเงียบๆ หลบ <laughs> ให้คนในนั้น ตัวเบ้อเร่อเลย นี่ครับทุกคน เนี่ยครับ กำลังโผล่ขึ้นมาครับ นี่ เนี่ยครับทุกคน นี่ ทุกคน ทุกคน ดู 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 ดูครับ เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับผม อุ๊ย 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 เอา กลับขึ้นมาเอา เนี่ยครับ เงียบๆ ปุ๊บ มันก็จะแอบขึ้นมาตรงชายตลิ่งตรงนี้ครับผม นี่ครับผม แต่ตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งลงไปแล้ว เหลือตัวเล็ก ผมมันสิขึ้นเนี่ยตามชายตลิ่งแถวนี้ครับผม ปลาหมอหลายแฮงครับ แต่คนเงียบๆ ปุ๊บ อันนี้ผมเพิ่งมาถ่ายตอนหลังครับผม ผมได้ถ่ายตอนที่เพิ่นเก็บตอนแรกๆ ตอนแรกๆ ขึ้นหลายครับผม แต่ผมบ่ได้ถ่าย เนี่ยครับ มันได้ขึ้นโผล่จากหญ้านี่ครับ ขึ้นทั้งซอยนี้เลยครับผม ช่วงนี้ไปนู่นนะครับ นู่น เห็นไหมนู่น นู่นตัวหนึ่งเขากำลังจับเอาอยู่นู่น อยู่กลางถนนนู่น ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า เอ้า ไปไม่ทันครับ <laughs> กลับลงบ่ออีกแล้ว <laughs> นะครับผม เนี่ย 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 เห็นไหมครับ นู่น นี่ เห็นไหมครับทุกคน นี่มันจะขึ้นมาแบบนี้ โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นี่ครับผม ตัวใหญ่ นี่ นู่นครับตัวหนึ่ง นู่น นู่น นะครับ เห็นไหม มีมาเรื่อยๆ ครับผม เนี่ย เนี่ยครับ คนนี่ เยอะมาก ทุกคน จับไม่นานนะครับนี่ โอ้โห หมอไทย หมอธรรมชาติครับผม ไข่เป้งๆ ก็มีครับ ตัวใหญ่ก็เยอะ นี่ครับ มันจะขึ้น นั่น นู่น เห็นไหมครับทุกคน นู่น จะขึ้นเรื่อยๆ ครับผม นู่น ทั้งเส้นเลยครับ เส้นนี้ ทั้งซอยเลย คือมันมีบ่อสามสี่บ่อ แล้วก็ปลาหมอก็เยอะมาก นี่ครับผม จับยังไม่เท่าไหร่นะครับ หลังฝนตกแป๊บเดียว ผมไม่ได้ถ่ายตอนแรกๆ ครับผม แป๊บเดียวมาอีกแล้วครับ นี่ ครับผม คก อย่าไปยุ่งมึง ถอย อยู่ <laughs> ขึ้นมาอีกคกไปดักทาง <laughs> ลงน้ำไปแล้ว เห็นไหมครับ นี่ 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 กำลังโผล่หัวขึ้นมาครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับผม นู่น นู่น เห็นไหมครับ นี่ ที่สุดก็ขึ้นมาจนได้ นี่ครับผม หลายแฮงครับมื้อนี้ ขนาดฝนหยุดไปโดนแล้วครับ โคกอย่ายุ่ง ตัวนี่ นี่หนึ่งตัว นู่น อีกสองครับผม เนี่ย สองตัวใหญ่ คน <laughs> ตัวเบ้อเร่อเลยสองตัว นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเก็บ